ไก่ ไก่
อย่าไกลหลายเพราะ
กับ
แม่หนักแม่ขาวแม่แทนแทนน้อยแทนเท้าแม่รักลูกแม่รักหลานแม่ขยันตาลูกแม่มาสู้เนี่ย
กับเงินกับคำอยู่บ่นี่เบ๊ะ
เอา บ่กำดอก อ่ะแม่แข็งโตจะสูหัก แม่แข็งแรงจะสูต้นสูงแข็งปูนจะสูเตี้ยมาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วบ่ให้ให้ยีร้อนบ่ให้หอนยีโลมาฮอดแล้วก็ดี
อืม
อยู่ดีมีแฮงแข็งปานฟ้าแหละ นางน้อยนี่ก็ได้
อย่างน้อยจะขี้ให้ขี้
ก็ยังว่า
เราคนหลังก้อมเลย
คือเก่งแท้ ออกมาเทื่อแรกก็อุ้มลูกย่างอ้อมโรงพยาบาลแล้วนะบ่บ่เก่งเด้คนว่ามีสองคน
จะพานั่นแหละเดี๋ยวบ้านที่มาบ้านนะ
ทักไหมเด้อ มาแล้ว
อย่างเราไปบ้านจอด บ้านจอด
มาแล้ว
เนี่ยอ้ายยิ้มยิ้ม
ลูกความแล้วลูก
ได้ส่งนมเสิร์ฟ
บะนมบ่พอกิน
นมออก
ไปอยู่กันสองผัวเมียนี่ละบ่าไม่มีไผไป
ไปไปช้างยานเนาะ
บ่ให้เข้า
ยุคคนยุคนี้ไผบ่อยากไปไกลแล้ว
เขาไม่ให้เข้า
เอาหวยแน่ไปครับเอาหวยแน่ อืม
เมื่อคืนนี้นอนก็พอเพิ่นเบิดคืนเด้อ
อืม บ่อ่อน
เอามานอนนำกับบ่นอน
ที่หอนเลยนี่